สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้แม่นางสิพามาเที่ยว คาเฟ่กระต่ายป่านะจ๊ะพี่น้อง นี่เข้ามาข้างใน อยู่อันนาแกเด้อจ้ะพี่น้อง นี่เป็นร้านน้ำจ้ะ เป็นที่บ่อนนั่งเล่นจ้ะพี่น้อง นี่ นี่จ้า นี่มีบ่อนให้นั่งเล่นเรียบร้อยเด้อจ้า มีลานกางเต็นท์นำจ้า กระต่ายป่าเด้อจ้า นี่ เป็นลานกางเต็นท์เด้อจ้ะพี่น้อง อยู่ในสวนยางของอำเภอเมืองนาแกจ้ะพี่น้อง งามคักขนาดจ้า เป็นธรรมชาตินี่ เพิ่นกะสิปลูกต้นไม้ นี่จ้า น้องเพชรเพิ่นเล่นน้ำอยู่เลยจ้า คนก็หลายจ้ามื้อนี้ เดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งเลยเนาะจ้า จ้า นี่ คนเพิ่นก็พากันลงมาเล่นนะ อู้ ทางลง นู่น เพชร แอม สบายดีก่อน
สวัสดี
เพชร สวัสดีครับก่อนลูก
สวัสดีก่อน จ้าก่อน
จ้า จ้า นี่สิเป็นน้ำจ้า เป็นธรรมชาติเลยจ้า นี่คนเพิ่นก็มาเล่นหลายจ้า เป็นคาเฟ่ มีอันนั้นเด้อจ้า มีกาแฟ มีน้ำ มีเครื่องดื่มหลายจ้า โอ้ย ระวังน้องอันนั้นเด้อ มื้อนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะจ้า เพิ่นพามา เฮ้ย มีผีเสื้อ มีแมงกะเบื้อจ้าพี่น้อง นี่ นี่ ระวังลื่นเพชร นี่ แมงกะเบื้อหลายจ้ะพี่น้อง ลื่น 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 นี่แมงกะเบื้อหลายจ้ะพี่น้อง ป่าเป็นตาเห็ดออกคัก นี่
โอ๊ย ยืนก่อน เมื่อยแล้ว
มักแฮง นี่น้ำเพิ่นไหลลอดออกมานะจ๊ะ เพชรลื่นเด้อ จ้า ข้างบนก็สิเป็นบ่อนนั่งกินข้าว แล้วก็เป็นลานกางเต็นท์เนาะจ้ะพี่น้อง นี่มีกอไผ่ นี่ก็จะมีน้องๆเพิ่นลงมาเล่นน้ำจ้ะ นี่
น้องหนาว
แคนดี้ แคนดี้
น้องหนาว
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
เอ๊ะ ทุจ้าก่อน ทุจ้าก่อน
มักแฮง
ก่อน
ทุจ้าก่อนลูก
ก่อน
ทุจ้า นี่ <laughs> ย้าน ย้าน น้องย้าน จ้าพี่น้อง แม่นางก็สิมานั่งเฝ้าเบิ่งน้องเพชรกับหลานเพิ่นเล่นน้ำจ้ะ เย็นบ่ น้ำเย็นบ่
เย็นมาก เย็นไหม แซนดี้มันหนาว มันสั่น
มักขนาดแล้วเนาะ
หาพี่แอม จ้า หาพี่แอม หาพี่แอม
แม่นางบ่ลงเลยล่ะ เฮ้ย เฮ้ย นี่ ตรงนี้บ่ฮู้ว่าเป็นทางขึ้นไปไสจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่นางย่างพาขึ้นไปเบิ่งเด้อจ้า นี่แมงกะเบื้อหลาย เป็นธรรมชาติขนาดเลยจ้ะพี่น้อง นี่ ป่าเพิ่นเป็นตามาหาเห็ดคักจ้ะ นี่ แมงกะเบื้อ เป็นป่าสวนยางจ้ะพี่น้อง นี่ น้องเพชรเล่นอยู่นี่ นี่จ้า นั่นก็จะเป็นทางเฮาย่างลงมานะจ๊ะ เพิ่นก็สิพากันนั่งเล่นอยู่ทางนั้น นี่ก็เป็นน้องๆ เพิ่นนั่งกินน้ำอยู่จ้ะ คักจ้ะพี่น้อง ธรรมชาติ แมงกะเบื้อหลายขนาดเลยจ้ะพี่น้อง ธรรมชาติงามคักจ้ะ นี่ อันนี้ก็สิเป็นข้างบนนะจ๊ะ นี่ อันนี้พวกแม่นางสิซื้อของมานั่งกินอยู่ตรงนี้จ้ะ ซื้อของมานั่งกินอยู่ตรงนี้ นี่ไปทางพุ้นสิมีองซ่า มีหยังเด้อจ้ะ เดี๋ยวแม่นางพาย่างไปเบิ่ง นี่ก็จะเป็นสวนยางนี่จ้า ก็มีคนเพิ่นนั่งกินนั่งเล่นเต็มเลยจ้ะพี่น้อง แต่ทางเข้ามานี่ โอ้ย บ่อยากสิว่าเลยจ้ะ แม่นางจนเมา แซนดี้ แซนดี้ น้องเพชรมักขนาดเลยจ้ะ เล่นน้ำจ้ะพี่น้อง <laughs> เพิ่นมักเล่นน้ำ
กูอยาก
เพชร มันจะเข้าหูน้ำ น้ำจะเข้าหูลูก น้องลูก
ไอ้มา มันมานี่
เอาน้องว่ายน้ำเร็ว
โอ้ย ตรงนี้
น้ำกับเด็กน้อยเนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่นมักหลาย
ฮะ เสียเสื้อเหรอ
<laughs> ลึกไหมเพชร
แซนดี้ลองยืน แซนดี้ลองยืน
แมงกะเบือหลายหลายจ้ะพี่น้อง งามแฮง ก็มีน้องๆ เพิ่นนั่งถ่ายรูปกินน้ำเนาะจ้ะ
แอม
ไอ้ ตอนนี้เล่นเมื่อยแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็หิวข้าวจ้ะ เดี๋ยวพากันขึ้นไปกินข้าวก่อนเนาะจ้า จ้า เพิ่นก็หิวข้าว พากันไปกินข้าวเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ โอ้ สมุนเฮาคือมาเฝ้าหลายแท้ โอ้ย อย่า เล่นกับหมา
ลงเลย
ลงกินนี่แหละ มันแดดอันนั้นนะลูก หิว เพิ่นก็สิกินข้าวก่อนเนาะจ้ะ
เขาหนาว
หนาวเหรอลูก
เออ น้ำมันเย็นเลยนะ
ย่างจ้ะ
เป็นตานั่งแฮงค่ะ คัก นี่ก็จะเป็นห้องน้ำเพิ่นเนาะจ้ะ ตรงนั้นก็จะเป็นร้านกาแฟร้านน้ำเนาะจ้ะ สิบ่มีอาหารเด้อจ้ะ เพิ่นให้นำเข้ามาซื้อ ซื้อเข้ามาเองจ้ะพี่น้อง นี่แม่นางจะไปล้างมือก่อน
เพิ่งโยนให้มัน
โยนไปโยนไปไกลๆ เพชร เวลาโยนโยนไปไกล
ๆ เพชรหิวข้าวจ้า
อร่อยมากเลย เพราะว่าเล่นน้ำเหนื่อยหรือเปล่า แซ่บ แซ่บ
แซ่บ สวัสดี สวัสดีจ้า
โยนไปไกลนะ ไกลนะ หุ่นโยนไปไกล
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหรือยัง สวัสดีค่ะหรือยังลูก
ทำไมคุณพ่อไปล้างมือไป คุณพ่อไปเล่นน้ำ
โอ้ พูดอะ มีแขกพร้อม เพชร
สปีดแอนด์อัพปะแอม
เพชร นี่ก็จะเป็นบ่อนเพิ่นเฮ็ดจัดให้ถ่ายรูปเด้อจ้า นี่ ถ่ายรูป
แซนดี้ แซนดี้ดูนี่ ดูนี่ ดูใครนี่
นี่
นั่นน่ะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ
สวัสดี
นั่นน่ะ น่ะ ดูน่ะ ดู
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
จ๊ะเอ๋ก่อนเร็วๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ
แคนดี้ แคนดี้นี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนเลย
สวัสดีค่ะก่อน
สวย
เร็วคนสวย
เร็ว
ห่วงเล่น
ไม่เอา ไม่เอา
บายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บายบาย บายบายพี่เพชรด้วย
นู่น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 
บายบายพี่เพชรด้วย
บายพี่เพชร
ไหนพี่เพชร เรียกพี่เพชรก่อน โอ้ยโอ้ย <laughs> อันนี้ก็จะเป็นจุดกางเต็นท์นะคะ นี่ มีชิงช้าให้เล่นนำเด้อจ้า นี่งามขนาดเลยจ้าพี่น้อง มีจุดชมวิวเพิ่นจ้า นี่ก็มีน้องๆ เพิ่นเล่นชิงช้าเนาะจ้า นี่ อันนี้ โอ้ย จุดถ่ายรูป เดี๋ยวเรียกน้องเพชรมาถ่ายรูปเนาะจ้าพี่น้อง นี่จ้า บ่เป็นตาย้านปานใดเด้อจ้ะพี่น้อง นี่กางได้หมดเลยจ้ะเต็นท์แถวนี้ นี่ข้างบนก็จะเป็นสวนยาง สวนยางเป็นตามาหาเห็ดเนาะจ้ะพี่น้อง ยาวสุดเข้าไปเลย นี่น้องเพชรก็อยู่นู่น ค่ะ น้องเพชรก็สิมาเล่นชิงช้าให้เบิ่งเนาะจ้า โอ้ เตี้ยหลายขึ้นบ่ได้บ่ คักบ่เพชร
อยากเล่นอันนั้นอ่ะ
เออ เดี๋ยวเขาออกก่อนแล้วค่อยเล่น นี่จ้า ธรรมชาติ โอ้ย สะออนงามคักเลยจ้ะ สวยมากเลยเพชร เอาน้องมาโหนชิงช้านำเร็ว ซันดี้
แม่ มันเปลี่ยนชุดแล้ว เราเปียก
เหรอ
กูอยากเล่นอันนั้น
เดี๋ยวให้พี่เขาออกก่อน เขาเจ้าก็ปลูกดอกไม้งามนะจ๊ะพี่น้อง ตามลำธาร นี่ มีดอกไม้ให้ชมด้วย ปลาอะไรนะ ปลาอีหยังตรงหน้าเพชรนะ
อยากเล่นอันนั้นอ่ะ อยู่เย็นเป็นสุขแอม
สำรวจนะคะ เพชรสำรวจ
ไม่กิน ไม่กินแล้ว อิ่มแล้ว
ระวังไม่มีแรงนะ
นี่จ้ะ เพิ่นก็สิมาเล่นชิงช้า นี่ ระวังตกเด้อ จับดีๆ
ไม่เอาแค่นี้แหละ อุ้ย อะไร
หมากเดื่อตก ต้นหมากเดื่อจ้ะพี่น้อง โอ้ เสียวมากเลยเพชร
ใครมาเล่นปีนแบบนี้
เอา เอา ตาย
พอแล้ว เบรกไว้ เบรกไว้ เบรกไว้
น้องเพชรก็เล่นน้ำเมื่อยเนาะจ้าพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นางกับน้องเพชรแหน่เด้อจ้า สบายดี